สวัสดีเจ้นุชค่
สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
า
อ่า มื้อนั้นเนาะเราต่องวด
แม่น
ก็ได้เลขธูปไป แล้วก็งวดที่แล้วเข้าสี่หกเนาะของเจ้นุชเริ่มมาแม่นนะคะ บอกจนถืกเลยเนาะเจ้เนาะ
ฮ้วย
<laughs> บ่ยอมเลย
งวดโอ้มีหยังว่าตั้งแต่จุดธูปมามื้อนั้นก็ฝันดีเดะละเดะ ฝันมา
โอ้ฝันแล้วแม่นบ่
ฝันแล้ว
คือมื้อนั้นต่องวดแต่มื้อเลขออกเลยจุดธูปได้เก้าห้าหกปล่อยก่อนดังก่อนเนาะเจ้เนาะ
แม่น แม่น
ก็มื้อนั้นก็บ่ทันได้ตัดได้หยัง คือรอความฝันเจ้นุชอยู่ ปรากฏว่าปล่อยเลขแล้วฝันดี
ฝัน ฝันดีเมื่อคืนนี้
ฝันจั่งใดคะ
ฮ้วย ฝันว่าจักไปไสดอกไปทุ่งนานี่แหละ ไปทุ่งนา
อืม
บัดนี้คือจั่งคนเขาไล่ตามไล่แล่นน่ะ แล่น แล่นหนีเขาน่ะ
อืม
อืม
แล่นหนีเขาไปลี้อยู่ อั่น ทุ่ง อยู่ อั่น เถียงนาเขาเจ้าแหมเถียงนาก็เถียงนาเก่าเก่าดอก
อืม
ร้างร้าง พากันหลบย้านเขานำฆ่านะ นำ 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 นำฮอดนะ จั่งใดคลานไปคลานไปจั่งใดก็อยู่จั่งซี้แหม มนลึงครึงลึงครึงอยู่แหม อั่น งูแหม งูใหญ่แหม อยู่ใน อยู่ใน อั่น ไม้แหม พอดีมอง
อืม
มองไปมองมาจั่งใดขึ้นมาจั่งซี้เลยแหม
โอ
โอ
เอ้อ
้
งูตัวนั้นน่ะ
อันเพิ่นแผ่พังพานแผ่แม่เบี้ยบ่เพิ่นเอิ้น
แผ่ขึ้นมาจั่งซี้เลย แม่เบี้ยใหญ่ ตัวใหญ่เลยนะ ท่วมหัวพู้นน่ะ
ป๊าดโธ่
เมื่อคืนน่ะท่วมหัวเลย เลยว่า โอ้ เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยยืนเบิ่งก็เลยเบิ่งเพิ่น
โอ้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเพิ่นแผ่แบบใดเจ้เอาค้างไว้ก่อน
เพิ่นมาแบบนี้เลยเดะเพิ่นแผ่มาแบบนี้เลยแหม เฮ็ดหัวเพ้อเว้อขึ้นมาเลย
เพ้อเว้อแบบนี้นะ
แม่น เฮ็ดแบบนี้ขึ้นมาให้เราเห็นเลยแหม
อืม
เพิ่นว่าโอ้ เอาเด้อว่ะ คิดในใจแล้วจั่งใดก็แม่นแล้วเด้อว่ะ คิดแล้ว
มีมีจักเศียร
มีเศียรเดียว
แต่ว่าใหญ่
แต่ว่าใหญ่ เพิ่นผงาดออกมาเลยแหม
งูหยังล่ะเจ้กะว่า
โอ้ แต่ว่าออกสีดำเลยล่ะ ออกสีดำ
ไม่บ่แม่นปู่พญานาคมาหาเจ้าติ
เอ้า ยังว่าเป็นโอคือจั่งองค์ดำบ่รึจั่งใด
คือสิองค์ใหญ่แท้
ดำมืดเลยแหม ยืนจั่งซี้แหม อยู่ผงาดอยู่แหม
โอ
เฮ็ด้มือใส่จั่งซี้ แผ่แม่เบี้ยเลยแหม
แปลว่าดวงเจ้นุชกำลังมาพี่น้อง มึงเกิ่งเลย
ก็เลยว่า เออ ก็เลยยืนเบิ่งเพิ่น เพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังเดะ เพิ่นก็ยืนเบิ่งเพิ่น เพิ่นก็ไป
แต่ว่าเพิ่นบ่กัดบ่ตอด
บ่หยัง อยู่จั่งซี้เลย ให้เราเห็นเลย
งูใหญ่เหรอครับ
งูใหญ่เฮ็ดให้เห็นเลยแหม
อื ม
อืมเจ้นุชได้โชคอีกแล้วงวดนี้เนาะ
อื้อเฮ็ดให้เห็นเลย ก็เลยว่า ฮ้วย เลยว่าจั่งซี้ มันสิบ่อันนั้นบ่ว่า ที่เราเว้าไว้นะ เพิ่นสิบ่ให้อีหลีบ่น่ะ เพิ่นก็อยาก
อืม
อืม
มาอยู่กันกับ สงสัยเพิ่นอยากมาอยู่นำกันอยู่บุนี่
อืม คือจะเอาองค์ปู่มา
แม่น ในความคิดน่ะนะ
พญานาคมาบ่ทันได้เนาะงวดบ่หั้นถูกน้อยบ่
ยังบ่ทันได้ไง นั่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่นสิมาบอกได้บุนี่
มีผู้ใดนำเจ้นุชบ่ล่ะ
โอ้ ก็สิมีตั่ว
เลขบ่หลายเนาะ
เออ เลขบ่หลาย
คันผู้นำก็สิได้อยู่ติ
แม่น
หนึ่ง มียายถูกนำอยู่เดะเนาะโทรมาหาอือ
เลาก็ถูกเออ ถูกเจ็ดสิบบาทเพิ่นว่า
<laughs>
ถูกเจ็ดสิบบาท
เออ
โอ้ หัวเราะ หัวดีใจหลาย ขอบคุณขอบคุณว่า
เออได้
ขอบคุณ ให้บุญหลายหลายหลาย ให้มีบุญให้เพิ่นเว้า เพิ่นบอกเพิ่นกล่าวเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เป็นหนี้เขาบ่มีเงินหลาย
เขามาทวงหนี้
ไผมาทวงหนี้เลา
เขาถูกนำเจ้นุชเลยได้ใช้หนี้
แม่น ก็เลยใช้หนี้เขาพอดี
อืม ก็ได้บุญอยู่เดะเนาะ
อีหล่าเอ้ย เพิ่นว่า
คันบ่ถูกก็อย่าด่าเจ้นุชเด้อล่ะ
ให้โตละ เออ ให้โตร่ำ ให้โตร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
<laughs>
เพิ่นว่า เพิ่นเว้า
โอ้ย ดีใจนำเด้อค่ะ ได้ปลดหนี้เลยติยายก็ได้
ได้ปลดหนี้เพิ่นได้ เพิ่นได้ปลดหนี้
โอ้ เจ้นุชก็ดีใจบ่หั้นนี่เขาได้ปลดหนี้
ก็ดีใจก็ดีใจนำเพิ่นนั่นล่ะ ก็บ่ได้คิดหยังหลาย
อืม บัดนี้ก็ความฝันเจ้นุชตีเป็นตัวใดค่ะ
แต่ว่า เห็นจั่งซี้มันสิเป็นเก้าเป็นเจ็ดอยู่เดะ
เก้าศูนย์เจ็ดบ่
เป็น
แม่น นี่ล่ะ
อ๋อคันฝันจั่งซี้มันสิเป็นเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดป่ะเจ๊
แม่น
อืมเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ
แม่น ตัวเดียวนี่ล่ะ ฝันน่ะเป็นแบบนี้มันว่าสิ ว่าสิตีตัวนี้ออกมามื้อเช้าก็ดาย ว่าสิตีตัวนี้ล่ะ
อืม
อือ
อืม เก้าศูนย์เจ็ดมัก
งูงูตัวใหญ่ใช่ไหมครับเจนุชตีเป็นเก้าเหรอครับ
อืมแม่น เก้า
เก้าศูนย์เจ็ด
อื มเก้าศูนย์เจ็ด
แม่น
ฝันเมื่อคืนเหรอครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ฝันว่างูเจองูเลื้อย
เจองู ใหญ่เลื้อย
ตัวขนาดไหนเจ๊
อู้ย เพี้ย รุ่นพี้เด้อ
ยกยกสูงสูงเลยครับ
มีแต่รุ่นเพี้ย ใหญ่ใหญ่รุ่นบักใหญ่เลย
ว่าโอ้
จั่งซี้เลย
ครับผม
บ่เฮ็ดหยังแต่ว่าเบิ่งซื่อซื่อเบิ่งเราซื่อซื่อ
อืม
อืม
เบิ่งเรา เบิ่งเราจนหลบบ่หลบสายตาเดะ
อืม
งูตัวนั้นเบิ่ง สงสัยเพิ่นสิมาให้โชคแหล้วมั้ง เพิ่นสิมาบอก
เก้าศูนย์เจ็ด
แม่น แต่ว่ามักตัวนี้ล่ะ มักแล้วล่ะ
ก็งามอยู่เดะเนาะเลขเก้าศูนย์เจ็ดก็ได้
แม่นเพิ่นมาเพิ่นบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดหยังเนาะ มาก็เบิ่งซื่อซื่อเนาะ
คันคันมากัดมือจั่งซี้ก็สิตีเป็นเก้าห้าเจ็ดห้าเนาะ
แม่น
อันนี้มายกคอให้เบิ่งซื่อซื่อ
อันนี้มันยกคอเบิ่งซื่อซื่อ ยกคอเบิ่งเราซื่อซื่อแหม
อืม
แต่ว่าเพิ่นขดอยู่ที่แรก
ขดอยู่ในหลืบไม้จั่งซี้แหม อยู่จั่งซี้แหม จั่งซี้แหมจั่งซี้แหมเป็นวงกลมเลยแหม
เป็นวงกลมเลยติเจ้
เพิ่นเลื่อนแหมจั่ง
โอ้
อืม
ซี้แหม
ก็เลยเป็นศูนย์
เออ นี่ล่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แหนะ
เออก็ยังว่า โอ้ เพิ่นอยู่ในหลืบไม้เนาะ ก็ส่องเบิ่งเพิ่นก็กลิ้งอยู่จั่งซั้นล่ะอยู่จั่งซี้
อืม
โอ้ เพิ่นก็ลุกขึ้นมาจั่งซี้เลย
อืม
แต่ว่าก็สิ ก็สิมาบอกกันแหล้วว่าเก้าศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด
แม่น
เก้าศูนย์สี่เนาะเจ๊เนาะ
แม่นนี่ล่ะ ก็เลย
อืม ตัวเน้นๆเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นขดเด้
มันขดอยู่ในหลืบไม้เดะ
อืม เดี๋ยวสิขยายให้เป็นเก้าเจ็ดนะคะ คือเน้นเน้นความฝันเลยแม่นบ่ค่ะ
นี่ความฝันเลยเนี่ย
อันนี้จะเป็นเลขธูปเก้าห้าหกนี่เป็นธูป
อันนี้เลขธูป
อันนี้สิเป็นฝัน
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลยนะเจ๊เนาะ
ล่าสุดเลย ฝันเลย เห็นเพิ่นอีหลีเว้ย
อู้ฝันจั่งซี้เจ้นุชเคยถือกันบ่
โอ๊ย ฝันจั่งซี้ก็ตีถูกอะเนาะ
เคยได้เงินแสน
ฮ้วย ก็เหลือ ได้ก็ได้หลายอยู่เดะ ตัวนี้เออเคยได้
อืมเคยได้แม่นบ่ตัวนี้
ตีง่ายพร้อม แล้วก็เคยได้พร้อม
อืม
เก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมเจ๊
เก้าศูนย์เจ็ดตัวเดียวน่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดอาจจะเป็นเก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดอย่างนี้ตัดเอา
เออ
อืมอัน
ใช่ไหมฮะ
ตัดเอาแม่นอยู่
นี้คือเน้นไว้เลย
เน้นเลย
อืม
เน้นได้เก้าศูนย์เจ็ดเนาะ
แม่น
แต่แต่เลขทูบก็เอาไว้อยู่ใช่ไหมเจ๊
เอาไว้อยู่
ซื้อไว้
นี่ล่ะเลข
ซื้อไว้หน่อยๆบ่เลขธูปบ่ต้องซื้อหลายติ
อืม
แต่ว่ามักตัวนี้ล่ะ ตัวนี้
โอ
มักความฝัน
้ มาเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ยวะเจ๊
แม่น มักเก้าศูนย์เจ็ด
อืม
ก็คือว่าชุดนี้คือว่าจะเอาไปไถ่ทองใช่ไหม
โอ้ ใส่ทองเลยล่ะ ถ้าได้
จั่งสิบูชาองค์พญานาคบ่
แม่น
โอ้ยถืกนำแหน่เด้สิร่วมบุญกับเจ้นุช
อืม
อั่นบูชาองค์พญานาคมา
ครับ
องค์เหลือองค์ปู่
อืม เดี๋ยวองค์ปู่จั่งว่า
ค่ะ
สงสัยเพิ่นสิมาบอกล่ะมั้งว่าสิเอามา
ถืกแหน่เด้อเจ้นุชสิได้ร่วมบุญนำ
แม่น อยากได้เพิ่นมาอยู่นำอยู่เนาะ
อืม
บ่ล่ะ
ฝันดีอยากบอกแฮง
ถอยหลังอีกหน่อยครับเจ๊ถอยหลังอีกนิดนึงโอเคครับผม
เก้าห้าหกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ เน้นไปเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดกับเก้าศูนย์พองูขดอยู่
แม่น
ก็ให้ เอฟ ซีตีซอยกันเนาะค่ะผู้ใดตีเป็น
อืม
ขุดได้หลืบไม้เนาะ
อืม อืม
ลึนขึ้นลึนขึ้นอยู่จั่งซี้เนาะ ก็ส่องเบิ่งเดะตอนแรกส่องเบิ่งนั่นแหละ
อืม
อืม
โอ้
สักพักหนึ่งเพิ่นก็เพิ่งโผล่หัวมาจั่งซี้แหม
เออ
โอ้ ซั้นดอกเอาแล้วเด้อว่ะ
<laughs> เจ้าย้านบ่บัดนี้
ก็ยืนเบิ่งซี้ล่ะ ยืนเบิ่งเพิ่นเลย
ยืนเอ๋อเลยบัดนี้
เออ ยืนเบิ่งเอ๋อเลยแหม
อืม
เห็นแต่งูใหญ่
ครับ
เพิ่นมาให้โชคก็แล้วเจ้บ่แม่นปู่อยากมาอยู่นำบ่น้อ
ย้านแม่นอยู่
ข้อยว่า
เจ๊ก็เลยมั่นใจที่เก้าศูนย์เจ็ด
แม่น มั่นใจเลย
อืม
โอ้ ฝันดีเด้อ ฝันเห็นเพิ่นนี่ เออ งงเลยเมื่อคืน
ถ้าถ้าฝันแบบนี้เคยเคยถูก
เคยได้
เคยได้
แม่น
คือได้เงินแสนติเจ้
อืม
เคยได้เงินเนี่ย
อืม
ฝันแบบนี้
นะครับ งูใหญ่นะครับมาบอกนะครับผมเจนุชนะฮะครับก็เป็นความฝันนะเจเนาะเป็นความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจนุชนะครับผมสำหรับแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกา
งูใหญ่ จ้า จ้า
ต้องยกอีกบ่
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเก้าศูนย์เจ็ดคือชุดเน้นนะครับตัดเล่นเอาเนาะ
จ้า จ้า
ครับผมครับขอบคุณครับเจนุชครับครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม
จ้า